สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะมื้อนี้แอดก็จะได้พา เอฟ ซี มาถามแอดก้าเนาะค่ะหลังจากแอดก้าไปขอแนวทางอยู่กับปู่ย่าดอนธาตุนะคะ จะมีเรื่องราวอีหยังเกิดขึ้นกับโตแอดกาบอนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะเดี๋ยวแอดจะพา เอฟ ซี เข้าไปสอบถามแอดกาแล้วก็ไปฟังจากปากแอดกาเลยนะคะ ก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า
สวัสดีครับผม ครับผมล่าสุดนะครับผมเมื่อคืนนะครับแอดถึกจังๆเลยนะครับผมเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนที่ก่อนจะนอนนะครับผมหลังจากแอดกลับไปจากดอนธาตุไปมาเอาแนวทางนะครับผมรู้สึกว่าแอดเผลอหลับไปช่วงประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มนี่นะครับแอดเผลอหลับไปนะครับบังเอิญว่าหลับไปบ่ทันได้ถึงแอดว่าบ่ถึงห้านาทีนะครับผมรู้สึกว่าหลับไปแล้ว ในความรู้สึกนะถืกผีอำนะครับเมื่อคืนเนี่ยเป็นร่างสีดำๆน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับผมน่าจะเป็นผู้หญิงอำบ่อำแอดบ่แน่ใจกันรู้สึกว่าแบบหันใจบ่ออกแบบเอื้อนในความในความไอ้ถือแบบคล้ายๆมีหยังมากดอยู่หน้าอกนะผมพยายามนะครับผมไอ้ยื่นมือไปไปปลุกแฟนนะครับในความรู้สึกนะมือผมน่ะยื่นออกไปได้อยู่เด้พยายามออกไปยื่นไปสะกิดถืกโตโตแอดใหม่อยู่สะกิดแล้วในความในที่แอดพยายามไปไปสะกิดเพิ่นนะแอดว่าถืกโตอยู่แต่แต่แอดใหม่บ่ตื่นนะครับเมื่อคืนนี่บ่ทันได้ดึกนะประมาณสี่ทุ่มหลับไปแป๊บเดียวนะครับไปสะกิดแอดใหม่นะสะกิดแบบใดก็บ่ตื่นแอดในความคิดนะศูนย์บางอย่างคักก็คือว่าคล้ายๆว่าถืกผีอำนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมแอดก็เลยสะกิดสะกิดจังใดเพิ่นก็บ่ตื่นฮ้องจังใดเอิ้นจังใดเพิ่นก็บ่ตื่นบัดทีนี้แอดก็เลยรู้สึกตัวแล้วว่าถูกผีอำหรือว่าเป็นอิหยังนี่ล่ะแอดก็เลยเริ่มแรกแอดก็เอาคิดแบบรู้สึกสติแล้วก็เลยตั้งนะโมสามจบแผ่ส่วนบุญให้เพิ่นตอนนั้นบ่ทันได้ออกยังกดอยู่ยังกดแอดนะกดแบบบ่ได้กดแบบว่าจะเฮ็ดให้จะเฮ็ดให้ตายหรือว่าเฮ็ดให้เป็นหยังดอกแบบหันใจก็ออกแต่รู้สึกว่าเพิ่นกดกดตรงหน้าอกนะบัดนี้นี่ แอดก็เลยปลุกแอดใหม่บ่ตื่น ตั้งนะโมแล้ว แผ่ส่วนบุญให้แล้ว ก็ยังก็ยังบ่ทันได้รู้สึกว่าคายออกอยู่แต่แต่ก็บ่แน่นปานใดแอดก็เลยคิดถึงน้องข้าวปั้น แอดก็คล้ายๆว่าเอิ้นชื่อเพิ่นนะ ปั้นปั้น เบิ่งพ่อแหน่หรืออิหยังนี่แหละในความคิดแอด รู้สึกว่าเพิ่นคายออกแล้วเพิ่นมายืนเป็นเงานะครับยืนตรงหน้าประตู ก่อน คล้ายๆว่าเพิ่นเพิ่นมาบอกนี่ล่ะ แต่ได้ยินเสียงนะ แอดก็บ่แน่ใจคือกันว่าจะเป็นเสียงที่ผู้ที่มาอำแอดบ่ นะครับเพิ่นให้เพิ่นคล้ายๆเพิ่นบอกเป็นไอ้ สี่ ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์ ห้าศูนย์สี่นี่ล่ะ แต่ความรู้สึกเนี่ยมีเสียง มีเสียงเป็นผู้หญิงนะครับเป็นหยังแอดคือรู้จักว่าผู้หญิงอำเพราะว่าตอนเพิ่นจะไปหรือว่าเพิ่นออกจากแอดไปแล้ว มันเป็นเงายืนอยู่หน้าประตู นะครับ ก่อนจะไปนะเพิ่นบอกสี่ศูนย์ห้าหรือว่าห้าศูนย์สี่นี่แหละแอดยังจำได้เลยนี่ตัวนี้นะครับ บัดทีนี้ แอดก็เลยรู้สึกตัว ขึ้นมาแอดก็เลยปลุกแอดใหม่แอดว่าจะเฮ็ดคลิปแล้วแต่แอดเมื่อยเมื่อคืนนี้ แอดก็เลยปลุกว่า อาม ไม่ อ้ายถูกผีอำเด้เมื่อคืนนี้เลยว่าจั่งซี้ล่ะปลุกจั่งใดก็คือเป็นหยังคือบ่ตื่นผมก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็เลยคล้ายๆว่างงเงียอิหยังนี่ล่ะ แอดก็เลยนอนไปอีก บัดนี้แอดก็เลยไปเบิ่งประตูตรงประตูหน้าไอ้ประตูห้องแอดนี่ล่ะมันบ่ได้ปิด นะครับ ที่จริงแอดน่ะก่อนที่แอดจะนอนน่ะแอดจะปิดประตูล็อกพร้อม บัดนี้แอดก็เลย หันไปเบิ่งประตูประตูแอดเปิดนะครับประตูแอดเปิดเลยบ่ได้บ่ได้ล็อกบ่ได้หยังเลยเปิดแง้มออก ประมาณคนย่างเข้าย่างออกได้นี่ครับประตู บัดนี้ ผมก็เลย คิดว่าเออหรือว่าเพิ่นจะมาบอกมาเตือนว่านอนบ่ปิดประตูหน้าต่างนะครับ ประตูนั้น แอดน่ะปิดแล้วนะครับ แต่บัดนี้ตื่นออกจากตรงนั้นแล้วก็ ความรู้สึกนะตื่นมาแล้วก็เลยมาปลุกแอดใหม่ ก็เลยหันมาเบิ่งประตูตรงที่ว่าเพิ่นยืนนั่นน่ะ ประตูประตูก็ยังเปิดนะครับประตูเปิดนะครับ แอดก็เลยคิดว่าเพิ่นน่าจะมาบอกว่าประตูบ่ปิดประตูมันเปิดหรือว่า หรือมาบอกแนวทางแอดก็บ่แน่ใจคือกัน นะครับ แต่ต่องวด นะครับต่องวดแอดคิดแล้วคิดอีกนะครับผมว่าที่แอดฝันว่าเห็นช้างสามโตว ย่างออกจากโพนปวกโพนใหญ่นะครับตรงต้นบักขาม ต้นบักขามที่ว่าแม่เพิ่นผูกคอตายอยู่ไป เพิ่นมาอยู่ปลายนานะครับ มันมีมันมีควานช้างควานช้าง ขี่หลังช้างอยู่ตัวแรกนะครับขี่ตัวแรก ย่างนำหน้าหมู่จะมีช้างอีกสองตัวย่างนำก้นต่อแถวกันไปเลย มีช้างสามตัวย่างต่อแถวเข้าไปในหมู่บ้าน นะครับ แอดก็เลยไปคิดว่า มันจะจบมันจะ มื้อนี้วันที่สิบสามแล้วนะครับผม แอดก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมถ้าถ้าจะเป็นแนวทางนะครับผมถ้าจะพอเป็นแนวทางได้นะครับผม แอดก็เลย ตีไว้นะครับผมเป็นหกเก้าสามนะครับเพราะว่าผู้ชาย ผู้ชายนี่ก็ประมาณสักห้าสิบกว่าแล้วนะครับผมอยู่ทั้งหลังช้างนะครับแอดก็เลยตีเป็นหกนะครับช้างแอดตีเป็นเก้านะครับสามโตก็ตีเป็นสามนะครับถ้าจะตัดเล่นนะครับผมให้เป็นสามเก้าเก้าไอ้เก้าสามสามเก้า นะครับผมสำหรับสองตัว นะครับ หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่แปลได้นะครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมสำหรับแนวทางเท่านั้นนะครับผมแอดก็มานำเสนอให้พอเป็นแนวทางนะครับผมล่าสุดเมื่อคืน แอดสิซื้อไว้อยู่เพราะว่าแอดมา มาหา มาหาปู่ย่าดอนธาตุกลับขึ้นไปถือผีอำ นะครับบ่ฮู้ว่าผีหรือว่าอิหยังบ่ฮู้แต่รู้สึกว่าเพิ่นมากดอยู่ตรงหน้าอกนะ แต่บ่ได้กดว่าแบบเอาเป็นเอาตายดอกแบบยังหายใจออกแต่ขยับ ขยับก็ขยับได้ไปสะกิดแอดใหม่อยู่ในความคิดนะสะกิดอยู่แต่เพิ่นบ่ตื่นนะครับ เพิ่นบอกเออ ก่อนเพิ่นจะไป แอดก็บ่แน่ใจกันว่าแม่นผู้ที่ว่ามาอำแอดบอกบ่แต่แอดได้ยินเสียงว่า เป็นเอ สี่ศูนย์ห้านะครับ สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ ประมาณนี้นะครับผมหรือว่า สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับผม อันนี้เป็นเป็นเพียงแนวทางความฝันนะครับผม สำหรับสามตัวนะครับผม บ่แน่เพิ่นอาจจะมาบอกเป็นศูนย์สี่ ห้าศูนย์ก็ได้นะครับผมศูนย์สี่ห้าศูนย์ก็ได้นะครับผมสำหรับแนวทางเท่านั้นนะครับผม ตัวเลขชุดนี้นะครับผม ฝันสองครั้งนะครับหลังจากที่แอดฝัน เห็นช้างแล้วแอดบ่ฝันเลยนอนแบบ หลับสนิทเลย มาเมื่อคืนนี่แหละเมื่อคืนนี่บ่ได้ฝันนะครับผม บ่ได้ฝันนะครับ อำแท้ๆแล้วผมว่าหรือว่าเพิ่นอยากจะไปบอกว่าเพราะว่า แอดมาหาปู่ย่าดอนธาตุแอดก็จมปากจมคอว่า ลูกหลานคือบ่ฝัน เพราะว่าฝันฝันเที่ยแรกก็คือฝันเห็นช้างเนี่ย แอดย้านแอด แปลความหมายบ่ถูกนะครับ แอดก็เลย มานอนเมื่อคืนเมื่อคืนนี่แหละ หลังจากนั้นมาก็หลายมื้อนะครับ ก็เพิ่ง ถือผีอำ อำแล้วได้ยินเสียงเสียงคนบอก นะครับอาจจะบ่บ่ได้ฮ้องบอกบ่ได้เขียนบอก แต่ได้ยินเสียงนะว่าสี่ศูนย์ห้า ห้าศูนย์สี่เนี่ยประมาณนี้แหละสองตัวนี่แหละแต่ศูนย์อยู่ตรงกลาง ศูนย์อยู่ตรงกลางแต่ห้ากับสี่นี่แค่สลับกัน หัวท้าย แอดก็เลยว่าจะตัดเบิ่งตัวนี้สี่ศูนย์กับห้าศูนย์สองตัว นะครับ แอดว่าตัวนี้น่าจะมาล่าง ชุดนี้น่าจะมาบน นะครับผมสำหรับแนวทางเท่านั้นนะครับผมพิจารณาพอเป็นแนวทางนะครับผมเพราะว่าแอดฝัน งวดก่อนนี่แอดฝันคืนสุดท้ายค่อยเข้านะครับ เป็นที่แอดไปนอนอยู่ นอนอยู่วัดพระโต่งแอดฝันว่าศาลามีสองหลังคู่กันนะครับบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์ตัวเดียวนะครับผมแอดก็เลยไปหาลอตเตอรี่ไว้เจ็ดศูนย์แต่แอดหาบ่ได้สายบุญที่ว่ามาร่วมงานกฐินน่ะก็ถามว่าแอดหาซื้อตัวใดแอดก็เลยว่าฝันเห็นเห็นวัดเห็นศาลาสองหลังคู่กันบัดเพิ่นก็เลยพากันไปหาซื้อเจ็ดศูนย์ไว้เต็มเลยนะครับแอดก็บ่ฮู้จักคือกันว่าเพิ่นถูกหรือบ่ถูกแอดว่าสิโทรไปหาพระโต่งนะครับผมจะได้ไปตามแนวทางมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่รับชมแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ